โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ มา มากันต่อใน part ที่สามกับ somerville จะ Summer หรือ Summer หรือ Summer ดีวะ เอาเป็นว่า เอา เอา Summer แล้วกัน พูดง่ายดี ว่าแต่พี่ชายคนนั้นนัก deadlift เขาเขาตุยไหมวะน่ะ ดูแบบลงกระแทกแรงมากๆอ่ะโหพี่พี่ตก ตก ตกลึกเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ ขอ ขอชุดใส่ได้ปะถ้าไม่รอด <laughs> ถ้าไม่รอดผมขอชุดนะอุ้ยนั่นไง อุ้ยโอ้โห พี่โดนเหล็กทับ อ๋อเสียงตุ้มตั้ม part ที่แล้วตอนท้ายก็คือเหล็กมันหล่นนี่ว่ะผมว่าพี่ไม่น่าเป็นไรมั้ง ชุดหนาอยู่นะ โอเคพี่ผมมาช่วยแล้ว โอเค ครับพี่โอเคไหมเอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย สีแดง เฮ้ย เอ้า ชิบหายแล้ว ใครแตะตัวกูนี่คือโดนหมดเลยเหรอ <laughs> นี่คือตัวซวยวะเนี่ย แสดงว่าได้พลังใหม่แล้ววะเนี่ย โอ้โห แขนซ้ายผมนี่สีฟ้าแขน อุ๊ยโห อะไรวะน่ะ โคตรเท่ เหือเหือ ฉันจะ ฆ่าเก๋ เหือ ไอ้ เบียวสัตว์ทางนี้หรือเปล่าครับ ทางนี้ อ่า ใช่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 โอเค เฮ้ย พลังมันไว้ทำอะไรวะ อยากใช้แล้วอะดูเท่มากเลย สีฟ้าละลาย สีแดงแข็งตัวเปล่าอาชืบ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 เอ้ย ผมว่าใช่ว่ะ ลองดูว่า เฮือ ใช่ปะวะ ใช่ปะ ไม่ครับ ไม่ช่วยอะไรเลย สี สีแดง หรือว่าสีแดงมันเพิ่มพละกำลังให้เราหรือเปล่าเฮือ อันนี้ผมกดเองนะ ผม ผมไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้บอกให้ใช้เอ้ย อันนี้ปะ อะไรวะน่ะ แล้วไงอ่ะ อุ้ย ว่าผมต้องชาร์จนานแค่ไหนวะน่ะ อ๋อ ชาร์จไม่นาน อ๋อ ชาร์จแล้วปล่อยมันพื้นมันแข็งนะครับผม ไอหมานั่นโดนแน่ แกขยับไม่ได้แน่ เฮือ ฉันจะ ฆ่าแก อย่ามายุ่งกับพวกพ้องฉันนะ <laughs> พูด พูดแล้วเขินตัวเองใช่ไหมอ๋อ นี่มันให้เราขึ้นกลับทางนี้ไง แล้วมันลื่นมันขึ้นไม่ได้ อย่า ปออ่า ได้อยู่ นี่ อ๋อ แสดงว่ามันเอาไปกันลื่นทางซ้ายดิที่เราไม่ได้ไปทีแรกอ่ะ อืม พลังการลื่น อย่า เอ้ย ไม่ยากไม่ยาก ตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ เว้ย แต่เราต้องถือนี้ไว้ตลอดเลยเหรอ แล้วถ้าเราทำหล่นล่ะ มัน มันวางได้ปะโอ้อันนี้วางไม่ได้นะครับ นี่ อันนี้ ผมกด X แล้วนะ เอ้ย กด A แล้วเมื่อกี้ นี่คือผมไม่รู้แล้วจุดประสงค์เราคือตามหาลูกใช่ไหม ตามหาลูก โอ้ ผมต้องโดดลงไปเหรอ โห สูงมากเลยนะ เอาละครับ แล้วก็นักกีฬาโดดน้ำชายจากประเทศไทยนะฮะ คุณโทเมโต้นะครับ จังหวะนี้เขาจะกระโดดลงไป สาม สอง หนึ่ง ว้า วิไฟไม่ดับด้วยวะ ไปไหนอะ <laughs> ไปไหนวะ หรือผมต้องดำน้ำลงไป อ่ะลองดูลองดูลงไปงี้ป่ะ ไม่ใช่นะ <laughs> ขาชี้ อ้าวละลายอ๋อเราละลายได้โถผมลืม I'm sorry I'm sorry เฮ้ยเราจะหายใจออกไหมเนี่ยเราจะตายก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงเหมือนจะตายเลย รอดปะวะ อุ้ยโอ้โหไม่ทันกูว่าแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ เสียงมันอื้ออื้ออื้อตั้งแต่แรกแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอเคไปต่อไปต่อไปต่อได้อยู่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  อ่าตะกี้ผมเลี้ยวผิดตะกี้ผมเลี้ยวผิดต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ อ่าโอเคโอเคโอเค อ่ายังไม่มีเสียงอื้ออื้อนะแสดงว่ายังไหวแสดงว่ายังไหวอุ้ยมาแล้ววะเสียงอื้ออื้อมาแล้ววะ อื้ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ โอ้โล่งโล่งเหมือนกัน ไปต่อใช่ไหม หนึ่งสองไป ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ไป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 โอเคโอเค จะพยายามว่ายไม่ให้สะดุด สู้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  ดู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 โผล่พ้นน้ำอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว โอเค โอ้ถึงแล้ว ฮะ ทางนี้เดินได้ปะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงบุญมาเห่านะตอนแรกอะไปไหนแล้ววะ เราเราตกเราตกมาไกลเกินนะดิใช่ไหมโอ้เศร้าอะไม่ได้เจอน้อง ค่อยๆเดินไป ตกน้ำไม่เป็นไรแล้วมั้งเฮ้ยแล้วผมใช้พลังแข็งตัว อืม โอ้เท่ว่ะ ปีนไม่ได้แล้วครับตอนนี้สุดละ หรือผมต้องทำให้พื้นมันแข็งไปเรื่อยๆวะแล้วไปอ่าเดินตรงนั้นหรือเปล่าอะไรสักอย่างอะนี่ผมว่าใช่ผมว่าใช่ ใช่ไหม ใช่เออใช่ใช่ใช่ ปีนตรงนี้ป่ะ ใช่โอ้ไม่ยากไม่ยากเหมืองมันลึกมากเลยนะเนี่ย ผมว่าคงจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาแอะแห่นะไม่เอานะไม่รู้ว่าแอะแห่ในเกมผมผมสะดุ้งทุกครั้งเลยแต่แอะแห่จริงๆผมไม่นะผมเฉยๆในชีวิตจริงผมใจแข็งไงนี่ใจแข็งซะด้วย ผมว่าทั้ง part เนี้ยอยู่ในเหมืองเนี่ยทั้ง part บอกให้ ชิบหายแล้วไฟดับ โอ้ พลังแข็งตัวไม่มีแล้วดิพลังแข็งตัวมันต้องใช้ไฟอ่ะเอ้ย โอ้ย ชี้อ่ะ เฮ้ยหมาดำ หมาดำหมาดำหมาดำมันจะไปหรือเปล่า โอเคผมว่าไม่น่าไปว่ะ เราต้องไปทางอื่น ไม่ได้แดกหรอกหมาดำ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเย้ยอย่าอุ้ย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 ไอ้ห่า <laughs> มึงนี่ นึกจะเดินก็เดินมาได้ยินเหรอวะย่องเบามากเลยนะเมื่อกี้นี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นนะนั่นนะหมามาแน่ผมบอกเลยหมามาแน่อุ้ยเราต้องไปพังไม้ต้องไปพังไม้ หมามาแน่ทุกคนหมามาแน่แน่หมามาแน่แน่ โอ้ยเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ดึงมาอืม ต้องไปใช่ไหมโอเคไป เออไม่ได้สำรวจเลยว่ะกลัว กลัวหมาอุ้ย เฮ้ย โครงกระดูก โหซี่โครง น่ากลัว ไอ้ซี่โครงพวกนี้มันมีก่อนเอเลี่ยนจะบุกหรือว่าเอเลี่ยนมันทำให้เป็นงี้วะ ผมขอถือ pickaxe ไปได้ไหม ขอถือ pickaxe อะนะ มันน่ากลัวเอาไปป้องกันตัวไม่ได้เหรอ ผมว่าเดี๋ยวหมาต้องโผล่มาอีกสักสักจุดอะ ในเนี้ย ชัวร์ๆเดินโอ้โห พังไหมพังโอ้โห โอ้ถ้าเดินทรงตัวงี้ไม่น่าพังครับแต่ตกไปตุยอะใช่ ตกไปตุยอะใช่โอเค โหสรุปพี่เสื้อแดงคนนั้นตายโอ้โห เขาเป็น เอเลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าเป็นมนุษย์ที่แบบว่าได้รับคัดเลือกให้ใส่ชุดแล้วมาสู้กับเอเลี่ยนนะ เหมือนเหมือนคนสีฟ้าที่แรกอะน่าจะใช่ครับกรณีเดียวกัน อันนี้ลากมา หินเต็มไปหมดเลย แล้วก็เอ้า พังพังไอ้สะพานไม้ที่เราเดินเมื่อกี้เหรอ อ๋อพังแผ่นไม้ตรงนั้น เราจะได้ลงไปเฮ้ย เราจะได้ลงไปได้ อ่าใช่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  อืม เละตุ้มเป๊ะไปหมดเฮ้ยเฮ้ย เอา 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 ตก ตกไปแค่ตรงเมื่อกี้ก็ตายเหรอ ดึงแค่ตรงนี้ก็พอมั้งน่าจะไหลแล้วล่ะรถอะดันได้ไหม ดันดันอ๋อดันด้านนี้ได้ไป อืม ใช่ป่ะใช่น้ำป่ะโอเคน้ำโดดไปพลาดแล้วล่ะผมว่ารอบนี้วู้ โอ้ยโอ้ยหายหายใจก่อน โอ้ย พออยู่ใต้น้ำแล้วเงียบเลยฮะ <laughs> ข้างบนฝนตกครับ มันเลยเสียงดังไปหน่อยเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว อืม ผมว่ายน้ำไม่เป็นอะ ผมกลัวจมน้ำแบบนั้นผมกลัวน้ำลึกด้วยเอาจริงๆแบบเราไม่รู้อะว่าจะจะมีอะไรมางับขาหรือเปล่าผมเล่นน้ำทะเลผมก็อยู่ตื้นๆ <laughs> ถ้าเล่นน้ำลึกนอกจากเพื่อนจะมีเพื่อนไปด้วยอะเออให้เพื่อนช่วย โอเคนี่คืออ๋อดันขึ้นมาเปล่าหรือดันลงวะ ดันลงเหรอ อ่าฮะ ไม่น่าใช่ดันลงนะ น่าจะดันขึ้นนะ มันน่าจะให้เราปีนเพื่อไปต่อหรือเปล่า นั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะมันต้องไปต่อฝั่งนั้นนั่นน่ะเอ้ยหรือว่าอ๋อ แตะใช่ไหม อ่าอ๋อเข้าใจแล้วครับ ดูดูคุณดู พลังแข็งตัว แหมแล้วก็เอาขึ้นมาได้ปะ อี โอเค ไม่ยาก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  อ่าเฮ้ย บ้า ขึ้นมาก่อนเฮ้ยทำไมมันร่วงอ่ะ หรือผมต้องเอามาแข่งตัวข้างบนวะ ปึ้ม ปล่อยได้ไหมอ่าปล่อยได้ปล่อยได้ อ่า ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่เอ้ยเดินเดินเดินอย่าเซ อย่าเซ โอเค puzzle ยังไม่ยากขนาดนั้นครับ หลังๆนี่น่าจะอ้วกโอ้ตอนผมเล่น Limbo นี่คือโห อันนั้นไม่ไหวอะแต่เล่นแต่ก็เล่นจนจบนะแต่ว่ากว่าจะหาทางออกได้นี่คือ สุดยอด นานโคตรอันนี้คือเราเดินลึกขึ้นหรือว่ากำลังหาทางขึ้นกลับไปวะนะ น่าจะหาทางขึ้นนะดูทรงละ อันนี้ที่หยุดรางรถไฟครับ สไลด์ลงเฮ้ยน่ากลัว โอ้นี่กูจะได้กลับขึ้นไปไหมเนี่ย วิทางมันเริ่มแคบเฮ้ย <laughs> ผมจะพูดว่าไฟแดงๆนั่นคืออุ้ย คืออะไรอะแล้วมันตัดฉากแค่นี้เลย ขอให้ปลอดภัยว่ะเพื่อน อ๋อโอเคไม่มีอะไรนะ อันนี้คืออะไรสีเหลืองๆนี้ เปิดอ่า ไฟไฟไฟเก็บมา โอเค ละลายได้ไหม ละลายก่อนเลย แล้วผมต้องเดินไปทางไหนวะ เฮ้ยแต่พื้นมันไอ้นี่แล้วนะแข็งอ๋อ เอาเอาชิบหายแล้ว กูจะโดนดูดไหมเนี่ยอ๋อละลายไปเรื่อยๆละลายไปเรื่อยๆอ๋อมันมันเป็น ของเหลวชนิดนึงป่ะ โหนี่อย่าอย่ากดพลังแข็งตัวตอนนี้เนี่ยไม่งั้นเรียบร้อย <laughs> ครึ่งหนึ่งนี่คือขาดบอกให้ เฮ้ยมันยังขึ้นได้เรื่อยๆเหรอ มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ สุดแล้วเฮ้ยขึ้นไป แข็งตัวไปได้ไหมพลังแข็งตัวนี่ปิดไว้ปิดไว้ เผื่อตกลงมา อ่าเราต้องปิดอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องกันน้ำเอาไว้ใช่ปะวะใช่แหละ ยืนได้ปะโอ้ย <laughs> ปิด <laughs> ปิดบ้าเลย สุดท้ายมันก็ไอ้นี่อยู่ดีละลายอยู่ดี เฮ้ยไปต่อครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ผมจะโดนไหมเนี่ย เฮ้ยมันพังนะน่ะถ้าผมแข็งตัวไว้อะผมจะตายวะ อุ้ยไม่เป็นไรวะว่ายได้วะ เฮ้ยมันตายนะน่ะ แข็งตัวเอ้ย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 อะไรวะน่ะอ๋อได้อยู่เหรอ โอเคได้อยู่นะโอ้โหตกใจ นึกว่า <laughs> นึกว่าตุยเย่ซะแล้วเฮ้ยแสงสว่างจากข้างบนหรือเปล่า ใช่นะนะเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะทางนั้นไปได้เหรอ ขอไปลองหน่อยนะ เราลังแข็งตัวบัง ปีนได้ปะไอ้ปีนได้ปะ พลังแข็ง ตัวเอ้ามาทางนี้ได้ครับทุกคน แล้วถ้าผมละลายตรงนี้ แล้วไงต่อ ไม่ต้องระบังเนาะ เออไม่ต้องแล้วล่ะไปต่อครับด้านซ้ายชัวร์ๆ อุ้ยน่ากลัวว่ะแล้วไฟสีเขียวแล้วถ้ำมืด เออ นี่มันหนังสยองขวัญชัดๆหนังบีหนังบี เลี้ยวเลี้ยวซ้ายโอเคป้ายบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย อ๋อบันไดลิงบันไดลิงใช่ไหมใช่ ไปไงอะครับพี่น้อง ไปทางไหนวะ อ๋อโถ <laughs> ไม่บอก มันไม่มีอะไรบอกเลยว่าดูทรงว่าเดินได้อะไรเงี้ย โอเค ไฟดับ ได้ไหมอ่า มีน้ำไหล น้ำไหล ฮันแน่ มีสายไฟ มีสายอะไรเอ่ย เนี่ย อีกแล้ว นี่ผมกดแล้วเนี่ย ดูดิ ดูดูมันกวนปะอ่า นี่มันต้องเข้ามานี่ นี่คืออะไรวะ เปิด ถ้า ถ้าเราปล่อยอะ โอเค ต้องมีอะไรมาถ่วงใช่ไหม ได้ดิ ได้เลย เฮ้ย ไฟนี่เราหยิบมาใช้ได้ป่าวะ อ้าว แสดงว่าเราต้องเอาไอ้ของเหลวนั่นมา มาถ่วงอันนี้ป่ะ แล้วเราจะทำไงให้มันถ่วงได้ป่ะ ผมไปด้านซ้ายมีอะไรไหมนะ อุ้ย เครื่องปั่นไฟ อะไรอะ เต็มตัว บึ้น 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 ติดแล้ว โอเค ดึงออกมา ดึงไม้นี่ โอเค จับ จับ จับที่เครื่องปั่น บูบ อ่าฮะ มันจะพังหรือปะ พังไหม พัง พังแล้วน้ำขึ้นด้วย แล้ว แล้วไงต่ออ่ะ <laughs> แล้วละลายแล้วไงวะ ทุกคน อืม แล้วมันให้เราละลายทำไม ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย งง อ้าว มีประเด็นครับ ตรงนี้มีประเด็น อ๋อ อ๋อ ผมรู้แล้ว เราก็ลากไปเอาไง นั่นน่ะ ให้มันหยดใส่นี้แล้วก็ อ๋อ โถ ใครจะไปรู้ว่าว่าแม่งเข็นรถได้เนี่ย อ่ะ กรอก กรอกน้ำ โอเค น้ำเต็มแล้ว แล้วก็จุ่มลงไป ใช่ไหม เออว่ะ แล้วถ้าจุ่มแล้ว แล้ว แล้วเราจะไปสตาร์ททันเหรอ สตาร์ททันเพราะวะ หมายถึงว่าจะแข่งตัวมันอะ ไม่ทันนะ ไม่ทันนะครับ อ๋อ ก็อย่าดึงให้มันตึงดิ โถ่ ละลาย ละลาย โอเค ผมเข้าใจละ ค่อยๆ ค่อยๆ ดูว่ามันสุดได้แค่ไหนใช่ไหม ถ้า ถ้าประมาณเนี้ย หรือมัน มัน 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 มันไม่ต้องสูงมากก็ได้ปะ อุ้ยเชี่ย ถ้ามันเผยอนิดเดียวคือมัน โอเค มันเด้งกลับเลยนะ ฉะนั้นล่ะก็ สุดแค่ไหนแค่นั้นชิบะ สุดแค่ไหนแค่นั้นชิบะ โอเค ค่อยๆขึ้น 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 ประมาณไหน ประมาณ โอเค โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ไปแช่แข็งมัน พลัง แข็งตัว อืม แล้วก็ลากว่ะ เราไม่ต้องดึงลอกแล้วเราลากแทนใช่ไหม โอ้โห จีเนียส อุ้ย จีเนียสก็บ้าแล้ว ต้องไปทางนั้นดิ ใช่เลย ใช่เลย โดน แล้วไอ้นั่นคืออะไรวะ ไอ้ ไอ้ตรงที่เรา <laughs> ตรงที่เราขึ้นไปปั่นไฟอ่ะ มันดักควายเปล่าวะอันนั้นอ่ะ โอ้โห ผมนึกว่าแสงจากพื้นดิน บ้าเอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอ๋อเสียงตัวจิ๋ววะไอ้ก้อนกลมๆนั่นปะ ใช่แน่ครับผมว่าใช่ แล้วนี่ทำอะไรอะ ปีนได้ปะ ปีนได้ โอ้โห ห้องอะไรวะเนี่ย เดินมั่วแล้วตอนนี้ไม่มีจุดหมายปลายทาง เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย แม่งไม่เคยให้กูเดินสะดวกเลยแล้วยังไม่ได้เดินตรงไปเลยยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรโอ้โหกระเพกอีกโอ้ย เจ็บนี้ ลดปูอัดลดปูอัดแสดงว่าเราจ่ายไฟได้จ่ายพลังอ่ะ อ่าจ่ายพลังได้ครับ ปุ่มนี้คือเปิด อ่าฮะ ดึงออกมาสิ ผมว่าได้ใช้ครับดึงออกมาไว้ก่อนนี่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 มีคันโยก หมุนเหรออ่าเอ้ยคุ้นๆว่ะ โยกคุ้นๆ เหมือนแซลลี่ทำมาแล้วเอ้ยไม่ไม่เราต้องลากมาโอเค แต่แซลลี่โหดกว่าแซลลี่มีสัตว์ประหลาดด้วย หมุนกลับไปโอเคแล้วก็ลาก อืมดันไปซะ อ๋อแล้วก็ปีนเหรอดันแล้วก็ปีนใช่ไหม ผมว่าใช่ผมว่าใช่ใช่แหละโอเค อุ้ยแต่ทางตรงไปอ่ะตอนก่อนจะมุดท่อนั่นคืออะไรผมยังไม่ได้เดินไปเลยว่ะมีฉากจบหลายแบบแน่เกมนี้ผมบอกเลยแต่ผมบอกเลยว่าผมเล่นจบฉากเดียวพอ <laughs> โอเคหมุน แล้วไงต่อ อันนี้มีโซ่ อ๋อแสดงว่าเราเปิดประตูได้หรือเปล่าใช่เราเปิดได้ เราต้องใช้เราต้องลากมา แล้วก็ปล่อยมัน roller coaster ลงไป กระแทกกับประตู ไปเลย วิ บึ้ม ไม่ยาก เฮ้ยรอด้วยรอด้วย ขึ้นขึ้นไปนั่งได้ปะ ขึ้นไปนั่งเฮ้ย เชี่ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะเมื่อกี้ สัตว์ประหลาดเหรอ โดนรถทับไปยัง โดนยังวะ ผมว่าสัตว์ประหลาด หมาดำอะ เสียงหมาดำแน่ๆเมื่อกี้เนี้ย ไม่มีอะไรนั่นไง หมาดำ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  หมาดำเราต้องหลบเราหลบหลบหลังรถเข็นป่ะ ใช่ป่ะ ผมว่าใช่ แบบไม่ต้องเดาเลยอะคือของงี้มันแบบว่ามันมันชัวร์ป้าป่ะครับ หันมาดิ หันมาดิ มาดำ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 มาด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 ำมาดำมาดำมาดาดาดาโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ น่ากลัวว่ะสองตัวเลยอะโอ้โห double หมา แบบนี้เขาเรียกสองหมา double หมาแผลแผลแผล ฮึบอึบอุ้ยโอ้ยเกือบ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  อ๋อมันลากทางนี้ได้โถเฮ้ยเอาลงทางนี้ได้เหรอ ทางนี้ลงแล้วมีอะไรวะ เราต้องลงอ๋อแล้วก็ไปหมุนไอ้นู่น สวิตช์ตรงนู้นโอเคโอเคโอเคต้องไปหมุนสวิตช์ให้ได้ก่อน แล้วค่อยลากมา อันตรายนะเนี่ยตัวเธอ อันตรายสุดๆมันจะเห็นปะวะไม่หรอกไม่หรอกโอ้โหระดับนี้ อืม เฮ้ย เชี่ยมันได้ยินเสียง ไม่มีไม่มีเฮ้ยมันจะหันฟุบฟับมาทางนี้ปะวะไม่นะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยใจหาย ใจหายน่ากลัว ไปได้ปะวะไปทางนี้ได้ปะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกผมลงบันไดดีกว่าผมลงบันไดปลอดภัยกว่าโอเคโอเค ผมจะ ไม่โดนไม่โดนตุ๋ยไม่โดนตุ๋ยผมจะยอมให้แสงสีม่วงตุ๋ยอย่างเดียว หมาดำไม่ได้แดกบอกเลย อ่าเอาขึ้นรางเอาขึ้นราง อ๋อตรงไปใช่ไหมอ๋อเราไม่ต้องหันหัวนะโอเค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  สบายละโอ้ผมก็นึกว่าเข็นหน้าเข็นหลังอย่างเดียวดีเข็นข้างๆได้ ไม่งั้นร้องอ่ะ ร้องเจี๊ยกก็บอกให้ อ๋อพังประตูนู้น ดันไปผม เอ้ยเอ้ยอย่าถึงนะไฟอ่ะไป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 วู้ซ่อนก่อนซ่อนก่อน มันเห็นแน่ๆเอาแล้วนั่นไงผมว่าแล้ว ตามไปตัวหนึ่งป่ะโอเคตามไปตัวหนึ่งนะ อย่าหันกลับมาแล้วกัน อย่าหันกลับมา ฮะแน่มันหันกลับมาบอหันกลับมาบอ หันกลับมาแล้วบอ โอเคผมต้องมาหลบทางนี้นะหลบทางนี้หลบทางนี้หลบทางนี้ เฮ้ย บ้าเลย ไปทางไหนอะด้านซ้ายวะ ด้านซ้ายด้านซ้ายไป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  เชี่ย แล้วกดสวิตช์อะไรวะน่ะ หุยแข็งตัวได้เหรอมึงโดนอืม เงื้อ เงื้อกูสู้มึงได้แล้วมาดิกูไม่กลัวมึงหรอกโอ้ยพลังหมาดำกระจอก easy ว่ะเฮ้ยแต่อย่าวิ่งตามมานะผมพูดเล่นอ่ะอย่าวิ่งตามมา กด เรารีบเรารีบอุ้ยจะขึ้นไปแล้วจะขึ้นไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหมามารีบรีบเร็วเร็วเร็ว โอ้โหกูต้องเปิดเองอีกโอ้โหกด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 ไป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  ผมว่าหมาแม่งปีนตาม ชัวร์ๆเดี๋ยวดู ดึนดึนดึนโอ้ไม่ตามว่ะ <laughs> ทำตัวเป็นผู้กำกับใหญ่ไม่ได้ ผมนึกว่าหมามันแข็งตัวแล้วมันจะมีแบบกลับมาเป็นปกติไง อ๋อแสดงว่าไม่มีแข็งแล้วแข็งเลย แข็งแล้วแข็งเลย เฮ้ย เฮ้ยลงลง อย่า ฮ่า โดนแดกไอ้เหี้ย ผมต้อง ลงไปก่อนอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา โอ้โหเฮ้ยคุณโดนอีกหรือเปล่าเอา เอา แล้วไงอะ ต้องวิ่งเลยเหรอ ไปเลยเหรอโอเคไปก็ไปไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 เอ้ยมันยิงอุ้ยมันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้วไอ้ยขึ้นทางไหนอะขึ้นเดี๋ยวโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ขึ้นทางเอ้าขึ้นทางไหนวะเฮ้ยอย่าอย่าเออ เอาขึ้นทางไหนอะ ปีนก็ปีนไม่ได้ อะไรวะ ต้องเปิดประตูเหรอว้า ออกเปิดประตูเฮ้อ โอเคเออเอออย่าอย่าอย่าทำหนู อุ้ยน่ากลัวอุ้ยเป็น sniper วะ sniper วะ กระโดด กูไม่สนแล้วกูกระโดดล่ะตูม โอเค โอ้ ปอมแปมปอมแปม โอ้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  โหเป็นคนจริงตายไปแล้ว ตายไปแล้วอย่างเงี้ย เกาะเกาะกิ่งไม้โอ้โหไม่เกาะไม่เกาะด้วยโอ้ยโอ้โห โอ้ย เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเราหนีออกมาแล้วโดนน้ำไหลลงไปในเหมือง <laughs> ไม่เอานะ อย่างนี้ไม่เอานะ เหนื่อยนะบอกให้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ รอดจ้า เออ อันนี้คือเป็นลมเปล่าวะ <laughs> อาจจะเป็นลมก็ได้นะครับ จะไปอยู่ที่ตรงไหนวะดูดิ ไปยาวเลยไป <laughs> ไปยาวเลย โอ้ดิฟว่ะไม้ดิฟไม้ดิฟ เฮ้ยเสียงบุญมา ใช่ไหม อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ในบ้านหรออยู่ในโกดังหรอ อุ้ยนี่มัน เหมือนเขตนี้มันไม่โดนทำลายว่ะ เฮ้ยจอดแล้วขอนไม้จอดแล้วเฮ้ยบุญมา มามาแล้วจ้าโอ้ยหนูออกมาได้ยังไงเนี่ย โอ้หนีออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้รูปหัวรูปหัวโหเพิ่งได้รูปเล่นมาสาม part เพิ่งได้รูปตั้งแต่บ้านพังไอ้บ้าเอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มาต่อกันใหม่ใน part หน้านะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครชอบมากก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจะให้ผมปรับปรุงตรงไหนบอกได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าผมยังไม่อัดต่อแล้วผมขอพักก่อน <laughs> ผมเล่นมาสามชั่วโมงและสาม part เพราะเดี๋ยวต้องไปตัดคลิปอีกแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย